สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการจำบัญชีขั้นต้นนะคะ ก็จะมีอยู่4หัวข้อหลักๆนะคะ ที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือ 1. บัญชีคืออะไร 2. บัญชีมีกี่แบบ 3. บัญชีมีกี่หมวด 4. บัญชีมีกี่ด้านนะคะ เรามาเริ่มที่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือบัญชีคืออะไร บัญชีก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเอกสารและการค้าต่างๆ อย่างเช่นบิลเงินสดใบสั่งซื้อ ใบเสร็จรับเงิน ใบแจ้งหนี้ บิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ เหล่านี้ก็คือตัว Input คือตัวที่เราจะนำไปเข้าในกระบวนการบัญชีนั่นก็คือ Process เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาก็คืองบการเงินนั่นเอง ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบบัญชีกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ว่ามันเหมือนกันยังไงนะคะ เราจะยกตัวอย่างเครื่องปิ้งขนมปัง เวลาเราจะปิ้งขนมปังเราก็ต้องใส่แผ่นขนมปังลงไป กดให้มันร้อน พอมันร้อนก็จะได้ออกมาขนมปังก็จะกินได้ เหมือนกับบัญชียังไง คือแผ่นขนมปังอันเนี้ยก็จะเหมือนเอกสารรายการค้าต่างๆ เหมือนบิลเงินสด เหมือนใบสั่งซื้อ เหมือนใบเสร็จรับเงินค่ะ ก็จะเหมือนเอกสารรายการค้านะคะ ที่เราจะต้องเอามาใส่ในเครื่องปิ้ง เครื่องปิ้งอันเนี้ยก็คือกระบวนการบัญชีของเรานั่นเอง กดให้มันร้อน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา ก็คือขนมปังปิ้งที่กินได้ นั่นก็คืองบการเงิน โอเคนะคะ ต่อมาบัญชีมีกี่แบบ บัญชีก็จะมี2แบบใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีการบัญชีการเงิน และการบัญชีการบริหารนะคะ การบัญชีการเงินเนี่ย สิ่งที่เราจะเน้นเลยก็คือการบันทึกบัญชี และการนำข้อมูลทางการเงินเสนอต่อผู้บริหาร ผู้ถือหุ้น สรรพากร ทำไมต้องเสนอต่อสรรพากร เพื่อให้สรรพากรเรียกเก็บภาษี อันนี้กฎหมายกำหนดไว้นะคะ ถ้าเราไม่เสนอ ถือว่าเราผิดกฎหมาย ส่วนการบัญชีบริหาร อันเนี้ยจะเน้นการนำข้อมูลทางการบัญชี ไปใช้ในการตัดสินใจ ไปใช้ในการบริหาร สรุปนะคะ บัญชีก็จะมีอยู่2แบบ ก็คือการบัญชีการเงิน และการบัญชีการบริหารนั่นเอง ต่อมานะคะ ก็คือการจำแนกประเภท และผู้ใช้ข้อมูลบัญชี ผู้ใช้ข้อมูลบัญชีเนี่ย ก็จะมีผู้ใช้ข้อมูลภายนอก แล้วผู้ใช้ข้อมูลภายใน นะ ผู้ใช้ข้อมูลภายนอกก็คือการบัญชีการเงิน เป็นวิธีการบัญชีจัดทำงบการเงิน ซึ่งได้แก่งบดุลและงบกระแสเงินสด เพื่อ เสนอต่อบุคคลทั่วไป เช่น เจ้าหนี้ นักลงทุน หน่วยงานรัฐบาลนะคะ ผู้ที่ใช้ข้อมูลภายนอกนี่ก็จะได้แก่ เจ้าหนี้ ผู้ถือหุ้น หน่วยงานภาครัฐ ลูกหนี้ ผู้ตรวจสอบภายนอกกิจการ แล้วก็ผู้ที่สนใจจะลงทุนนั่นเองนะคะ ส่วนผู้ใช้ข้อมูลภายในก็คือ การบัญชีบริหารนะคะ เป็นการจัดทำบัญชี เพื่อให้ฝ่ายใช้ในการวางแผนควบคุม ตัดสินใจ เน้นความเชื่อถือ ในแง่ที่ตรงความต้องการของผู้บริหาร และสามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้ได้ทันทีนะคะ ผู้ใช้ข้อมูลภายในเนี่ยก็จะได้แก่ผู้จัดการ พนักงาน พนักงานฝ่ายขาย ฝ่ายงบประมาณ ผู้ตรวจสอบภายในกิจการ แล้วก็ เจ้าของกิจการนั่นเองค่ะ บัญชี มีทั้งหมด 5 หมวดนะคะ ก็คือ 1. สินทรัพย์ 2. หนี้สิน 3. ส่วนของเจ้าของ 4. รายได้ และ 5. ค่าใช้จ่ายนะคะ เทคนิคในการจำเราก็ใช้นิ้วมือทั้ง 5 นิ้วของเรานะคะ ปกติแล้วเราจะเริ่มนับ นิ้วแรก นิ้วที่ 1 ก็คือนิ้วโป้งใช่ไหมคะ นิ้วสุดท้าย ก็คือนิ้วก้อย เรามาเริ่มนับนิ้วแรกนะคะ ก็คือ 1. สินทรัพย์ 2. หนี้สิน 3. ส่วนของเจ้าของ 4. รายได้ และ 5. ค่าใช้จ่ายนะคะ เทคนิคในการจำก็คือนิ้วมือ 5 นิ้วของเรานะคะ เราจะต้องท่องและจำให้ได้ บัญชีมีทั้งหมด 2 ด้านก็คือด้านเดบิต แล้วก็เครดิต ด้านเดบิตก็คือ ยอดตัวเลขที่เราจะต้องนำไปบันทึก ในด้านฝั่งซ้าย ส่วนเครดิต ก็คือยอดตัวเลขที่เราจะต้องนำไปบันทึกในด้านฝั่งขวานะคะ เดบิต ก็จะประกอบไปด้วยสินทรัพย์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนเครดิตจะประกอบไปด้วยหนี้สิน ส่วนของเจ้าของ แล้วก็รายได้นะคะ 3 หมวด จะอยู่ในด้านเครดิต เทคนิคในการจำนั่นก็คือ เริ่มจากด้านเดบิตก่อนนะคะ ด้านเดบิตประกอบด้วยสินทรัพย์ สินทรัพย์ก็จะอยู่ในหมวดแรกคือหมวดที่ 1 ก็จะคือนิ้วโป้ง และค่าใช้จ่ายหมวดสุดท้ายก็คือนิ้วก้อย นะคะ นิ้วแรกและนิ้วสุดท้าย จะอยู่ในด้านเดบิต ส่วน 3 นิ้วที่เหลือหนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้ จะอยู่ในด้านเครดิตนะ เทคนิคในการจำนิ้วแรกและนิ้วสุดท้ายจะอยู่ในด้านเดบิต ส่วน 3 นิ้วที่เหลือจะอยู่ในด้านเครดิตนะคะ คือปกติเนี่ย ยอดของแต่ละหมวดบัญชีเนี่ย มันจะมีค่าเป็นบวกก็ต่อเมื่อมันอยู่ด้านของมัน แต่ ถ้ามันลดลง มันจะอยู่ด้านตรงกันข้าม อย่างเช่นสินทรัพย์ จะมีค่าเป็นบวกหรือเพิ่มขึ้น มันจะอยู่ด้านเดบิตก็คือด้านของมัน แต่ถ้าสินทรัพย์มันลดลง มันจะย้ายไปอยู่ด้านเครดิตทันที นะคะ ให้จำว่าแต่ละหมวด มันมีค่าเป็นบวก มันอยู่ด้านของมัน แต่ถ้ามันมีค่าเป็นลบหรือลดลงมันจะย้าย ไปอยู่อีกด้านหนึ่งทันที มาพูดถึงงบดุลและงบกำไรขาดทุนนะคะ งบดุลนี่ก็หมายถึง งบที่แสดงฐานะทางการเงิน ของกิจการณวันใดวันหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยรายละเอียด ของหมวดสินทรัพย์หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ ส่วนงบกำไรขาดทุน หมายถึง งบที่แสดงผลการดำเนินงาน ของกิจการว่ามีผลกำไร หรือขาดทุนเท่าใด ซึ่งประกอบด้วยรายละเอียดของหมวดบัญชีก็คือรายได้และ ค่าใช้จ่ายนั่นเอง จำง่ายๆเลยก็คือ งบดุล แสดงฐานะทางการเงิน ส่วนงบกำไรขาดทุน แสดงผลการดำเนินงานนั่นเองค่ะ ก็จะมี ทางการเงินแล้วก็ ทางการดำเนินงาน หลักในการจำว่าหมวดไหนอยู่ในงบใดบ้าง ก็คือ งบดุลเนี่ยจะมีสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของ นะคะ ก็จะไล่ไปเลย 1 2 3 จะอยู่ในงบดุล ส่วนงบกำไรขาดทุนก็จะมีรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือหมวดที่ 4 หมวดที่ 5 จะอยู่ในงบกำไรขาดทุน หมวดที่ 1 2 3 อยู่ในงบดุล หมวดที่ 4 5 อยู่ในงบกำไรขาดทุน ทั้งหมดนี้นะคะก็คือบัญชีพื้นฐาน ที่เราจะต้องจำให้ได้ เพราะว่าเราจะต้องนำไปใช้ในการทำบัญชีในการบันทึกบัญชีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ